High Season นะครับอยากได้รถตู้หน้ายาวที่ครบจบแต่ง VIP ให้พร้อมวิ่งงานวันนี้ผมมีมาให้แล้วนะครับถ้าสนใจยังไงดูคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีรถตู้หน้ายาวนะครับ Commuter VIP นะมานำเสนอให้ทุกพี่ๆทุกคนชมนะครับช่วงนี้ก็ช่วง High Season แล้วนะครับก็เราได้มีการสต็อกรถตู้ Commuter เนี่ยไว้เยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะก็จะมีทั้งตัวที่ธรรมดาหรือว่าแต่ง VIP นะครับแต่วันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยจะเป็นตัวแต่ง VIP ที่ครบจบแต่งครบเต็มทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นตัวไหนแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับโอเคในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น TOYOTA COMMUTER นะครับ สองจุดแปด ดีเซลรถปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญแต่ง VIP มาเต็มทุกจุดแล้วนะครับในส่วนของตัวโฉมเนี่ยก็จะเป็นอ่ารถตู้หน้ายาวเดิมๆโรงงานเลยนะเราไม่ได้มีการดัดแปลงหรือว่าอะไรตัวในส่วนของโครงสร้างหรือว่าโฉมด้านหน้าด้านหลังหรือว่าด้านข้างอะไรก็ตามก็จะเป็นเดิมๆแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับเป็นฮาโลเจนมีตัดหมอกให้นะครับตัวครอบก็จะเป็นครอบพลาสติกดำด้านแบบนี้ก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยคือล้อเราก็จะมี option ให้พี่ๆเลือกเหมือนกันนะครับอยากได้เป็นล้อแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะอยากได้ล้อที่ดูพรีเมียมขึ้นมาอย่างพวกเป็นลาย Majesty ที่ดูพรีเมียมขึ้นมาอีกเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับยังไงถ้าอยากได้แบบไหน request มาได้ยางเปลี่ยนใหม่ให้สี่เส้นนะครับเป็นยางโยโกฮาม่าเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับดอกลึกๆใช้งานยาวๆยางใหม่รับประกันจริงๆในส่วนของภายนอกนะเราจะไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับก็จะให้ดูสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแต่มันจะมีในส่วนของพี่ๆคนไหนนะครับต้องการอยากได้เป็นพวกสเกิร์ตหน้าหรือว่าเป็นชุดแต่งกันชนรอบคันเนี่ยเราจัดให้ได้นะขอแค่ request มานะครับแต่นี้เราก็ให้ดูสภาพแบบที่เดิมๆก่อนสีทุกอย่างเดิมหมดนะครับสภาพสวยๆสีเนียนทั้งคันเลยแต่เราขยับมาดูตรงด้านท้ายนิดนึงนะครับไฟท้ายก็เป็นฮาโลเจนเนาะมีกล้องมองหลังติดแยกให้นะครับแล้วก็ตัวกล้องเดิมโรงงานก็มีเหมือนกันแต่ทีเนี้ยในส่วนของภายในเนี่ยเราเพิ่มเป็นจอ Android มาให้นะครับแล้วก็ติดกล้องเพิ่มเนาะกล้องนี่ชัดแจ๋วเลยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูที่เก็บสัมภาระคันนี้นะมันจะมีไฮไลท์จุดหนึ่งตรงนี้เลยในส่วนของที่เก็บสัมภาระจะสังเกตได้ว่ามันอาจจะดูไม่ได้ค่อยเยอะมากนะแต่คันนี้สามารถปรับได้ อ่า อันนี้คือปรับเข้าไปแล้วนะที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็คือวางของสัมภาระที่เป็นชิ้นใหญ่เนี่ยได้สบายๆเลยใครที่แบบของไม่เยอะเราก็ปรับกลับมาได้นะออกแรงนิดนึงคือที่เก็บสัมภาระเนี่ยมันก็ผมมองว่าสำคัญนะครับใครที่เอารถไปวิ่งงานหรือว่าที่ใช้วิ่งคนเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีสัมภาระอยู่แล้วนะครับจะมากจะน้อยเราก็สามารถปรับเก็บได้ส่วนตัวโครงสร้างนะครับฝาท้ายก็เดิมๆเนาะเราไม่เคยถอดนะสภาพตัวอ่าตัวเบาะหรือว่าตัวหนังตรงนี้ก็เดิมๆอยู่นะครับไม่มีรอยแน่นอนนะรอยฉีกรอยขาดอะไรก็สภาพจิ๊บๆเลยพวกยางอะไรต่างๆนะครับพวกเม็ดอาร์ตอะไรเดิมๆเรียงสวยหมดสำหรับภายนอกของเราก็ประมาณนี้นะครับให้ดูตัวโครงสร้างภายนอกกันก่อนเพราะว่าเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าตัวรถเนี่ยเดิมๆสำหรับภายนอกเนาะเราไม่ได้มีการแต่งอะไรให้เยอะนอกจากตัวสเกิร์ตกับล้อแค่นั้นเองออปชั่นหลักๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในดีกว่าว่าเราแต่งอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเจ้าคันนี้เลยนะครับ VIP เนาะอย่างที่ผมบอกไปเบาะเนี่ยเป็นเบาะสอง สาม สี่ ในส่วนของตัวที่นั่งนะครับเบาะหน้าเนี่ยคือมันนั่งสบายอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันได้ตัวเบาะใหญ่เลยสองที่นั่งสอง สาม สี่นะครับข้อดีก็คือมันเข้าเข้าง่ายนะครับเดินเข้าง่าย ถ้าเป็นเบาะสาม สาม สามเนี่ยมันก็จะพอเข้าได้นะแต่มันก็จะติดอยู่นิดนึง ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะ VIP ทั้งหมดนะครับเป็นเบาะหนังสีเทาก็คุมธีมรถได้สวยเลยนะครับในส่วนของตัวเพดานเนี่ยเราก็จะมีการแต่งให้มันก็จะเป็นเพดานแบบนี้นะครับสีดำมันก็จะมีเล่นไฟ ambient light เนี่ยรอบเลย ก็จะมี ambient light ซ่อนตรงนี้ทุกอย่างนะครับ ผมย้ำก่อนว่าของแต่งทุกอย่างเป็นของใหม่หมดนะครับเราเอารถเดิมไปแต่งให้เนาะไม่ใช่ของเดิมที่เราได้มานะครับก็จะมีการเล่นไฟแบบนี้นะส่วนแอร์นะครับก็จะมีการติดตั้งให้ทุกจุดคันนี้มีแอร์ไมโครบัสด้วยนะครับแป๊บเดียวเย็นแน่นอนในส่วนของพื้นเนี่ยเราก็เป็นปูเป็นปูพื้นใหม่ให้ เราก็จะเป็นลายไม้แบบนี้นะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็คือเรามีทั้งที่เป็นแบบเป็นบาร์หรือว่าจะเป็นแบบ ที่เป็นแบบพื้นแบบนี้นะครับจริงๆข้อดีของแบบนี้คือมันจะได้พื้นที่พื้นที่ระยะขาหรือว่า legroom นะครับนั่งยืดขาสบายแต่ถ้ามีบาร์ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะติดนิดนึงแล้วก็มีให้เลือกมีที่วางแก้วสามแก้ว นะครับ ลำโพงคันนี้นะลำโพงเรามีทั้งส่วนด้านหน้า ด้านหลังนะครับก็อยู่ประมาณ สี่จุดห้า จุดได้ เนาะก็กระหึ่มแน่นอนไม่ต้องห่วง ส่วนจอก็จะเป็นจอบานสไลด์นะครับปรับไฟฟ้า นะก็จะลิงก์กับตัวจอ Android ด้านหน้าเลยนะครับเปิดเล่นเครื่องเสียงอะไร เต็มระบบคันนี้นะครับมีการเพิ่มเครื่องเสียงติดตั้งเครื่องเสียงให้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแอมนะครับมีตัวแอมเครื่องแยกมีติดตรงแผงประตูให้นะแล้วก็จะมี power outlet ให้ช่องหนึ่ง นะครับ ม่านเราติดตั้งให้ครบแล้วบอกเลยว่าคันนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเลย ก็ของเราเนี่ยขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงของเราก็จะมีการทำจัดไฟแนนซ์ทำป้ายเหลือง เนาะป้ายเหลืองเนี่ยเราสามารถทำให้ได้ นะครับใครที่สนใจหรือว่าลังเลเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็ลองไงลองเข้ามาปรึกษากันได้เบื้องต้น แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงแล้วกันว่า เครื่องเสียงอะไรแอร์ปรับตรงไหน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์แล้วก็สรุปราคาโปรโมชั่นคันนี้กันครับ คันนี้นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยนะ ปี สองพันยี่สิบ รถ ห้า ปีแล้ว จริงๆ ตัวรถเนี่ยก็เป็นรถหมดสัญญาเช่าด้วยนะครับ ซึ่งมีการเข้าเช็คระยะตามกำหนดอยู่แล้ว แล้วก็ไมล์เท่านี้เองนะใช้งานมาถือว่าไม่ได้เยอะเลย ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะครับหุ้มหนังตรงนี้มี airbag มี airbag พวงมาลัยให้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวจอเราติดตั้งจอ Android ให้ใหม่นะครับ เล่นเครื่องเสียงเชื่อมต่อ Android อะไรได้ตามปกติเลยนะครับ เปิด YouTube YouTube ฟังโหสบายเลย เพลงแดนๆเนี่ย ส่วนในการควบคุมต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอร์หน้าเนาะ เราควบคุมแอร์หน้าจากตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวแอร์หลัง เราปรับให้แอร์หลังได้ อันนี้ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิแยกปกตินะครับ มีช่องเก็บของ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของเครื่องเสียงนะ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ วงเบสความดังตรงนี้ปรับตรงนี้หมดเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์ไมโครบัสนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดพวกสวิตช์ไฟต่างๆนะควบคุมตรงนี้เลย อ่ะประมาณนี้ เนาะจริงๆก็ใช้งานได้ง่ายนะครับแค่เรียนรู้แป๊บเดียวนะพี่ๆใครที่อาจจะเคยมีรถตู้ที่เป็นตัว VIP ครอบครองอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะคุ้นชินกับตรงนี้ เนาะตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับทีวีนะครับกดทีเดียวปรับลงมาเลยนะ ง่ายมากนะครับในส่วนของแผงด้านหน้าเราก็จะมีการตกแต่งนะเป็นวัสดุหนังนะครับสังเคราะห์นะครับเป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็เป็นจะเป็นสีออกเบจตัดกับตัวแดงเลือดหมูสวยเลยคันนี้นะครับมันจะดูเรียบๆไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีโมทควบคุมทีวีนะครับเปิดปิดทีวีตรงนี้แล้วก็จะเป็นอันนี้ระ ควบคุมระบบไฟภายในรถในส่วนของเบาะด้านหน้าเนี่ยก็จริงๆมันเป็นเบาะสองที่นั่งเนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของใส่แก้วแต่เราก็สามารถปรับให้นั่งสามคนได้แต่อาจจะติดตรงเครื่องเสียงนิดนึงนะครับผมว่านั่งสองกำลังสบายๆเนาะสิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยถือว่าโอเคเลยอย่างที่ผมบอกตัวเบาะเนี่ยเราก็ใครที่สนใจสามารถ request ได้นะครับจะเป็นเบาะสอง สาม สี่ สาม สาม สามหรืออยากได้แบบไหนเนี่ยลองทักเข้ามาคุยกันนะครับอยากให้ปรับด้านหลังเป็นพับลงเก็บของได้ไหมไม่อยากได้แบบเลื่อนเลยก็ทักเข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวตอนนี้ในเรื่องการแต่งเนี่ยเราอาจจะยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามาคุยกันก่อนถ้า request เรามามาแล้วเราทำไม่ได้เนี่ยจัดเต็มแน่นอนไม่ต้องห่วงคันนี้นะครับเอาเป็นว่าเราไปดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับดูสภาพเฉยๆตัวโครงสร้างเป็นไงบ้างแล้วเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นคันนี้กันครับโอเคแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับตัวโครงสร้างฝาหน้าทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับซีลเดิมๆตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เดิมกรองทุกอย่างของเหลวกรองแบตเตอรี่หรือว่าจะเป็นระบบอะไรต่างๆเรามีการ service ให้หนึ่งรอบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบเราก็จะมีการตรวจเช็คระบบไฟระบบช่วงล่างถ่ายเปลี่ยนของเหลวให้ทุกอย่างเลยอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบในส่วนของราคาคันนี้นะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครกำลังหารถวิ่งงานอยู่คันนี้พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องรอรถเหมือนป้ายแดงแน่นอนคันนี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ในส่วนของตัวโปรโมชั่นคันนี้เนี่ยผมมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้สำหรับจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อสดฟรี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์และช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่งฟรีทั่วประเทศทุกจังหวัดเหมือนเดิมนะครับถ้าสนใจยังไงนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยหรือว่าจะจิ้มที่หน้าโปรไฟล์ทักแพลตฟอร์มอื่นมาก็ได้เช่นกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย